วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนิ่งๆ แต่เรื่องนิ่งๆเรื่องนี้นะฮะอาจจะทำให้คุณแย่ได้ถ้าคุณยังนิ่งนอนใจนะครับ อ่ะลองนึกๆกันดูนะว่าแต่ละวันนี้พวกเราเนี่ยขยับตัวทำอะไรกันบ้างครับตั้งแต่ตื่นนะบางคนก็นั่งอยู่หน้าคอมทำงานนะบางคนสมัครฟิตเนสไว้นะใกล้ๆบ้านก็ไม่ไปบางคนจะออกไปวิ่งก็เจอฝุ่นแถมบางคนนะครับ work from home เนี่ยตัวดีเลยนะไม่ขยับไม่ทำอะไรเลยนะฮะจะสั่งข้าวก็กดสั่งในมือถือนะจะสั่งซื้อของก็กดสั่งในมือถือทำห้องนะฮะยังกดสั่งเรียกแม่บ้านมาทำนะครับเชื่อเลยว่าหลายๆคนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ ไอสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละและการใช้ชีวิตแบบนี้นะครับมันก่อให้เกิดพฤติกรรมเนือยนิ่ง หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินใช่ไหมคำว่าพฤติกรรมเนือยนิ่งแต่เชื่อเถอะว่าคุณก็อาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ก็เป็นได้ครับ เจ้าพฤติกรรมเนือยนิ่งนะครับหรือ sedentary behavior เนี่ยมีรากศัพท์มาจากคำในภาษาลาตินคำว่า sedere นะฮะแปลว่านั่งซึ่งหมายถึงการนั่งในระหว่างทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการนั่งทำงานหรือการนั่งพักผ่อนหย่อนใจตัวอย่างของพฤติกรรมเนือยนิ่งนะครับก็เช่นฟังเลยนะการนั่งดูทีวี นั่งเล่นคอมพิวเตอร์ นั่งบนรถโดยสารรวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆที่ใช้พลังงานน้อยกว่า 1.5 เมตรนะครับนอกจากนี้จากผลการสำรวจภาวะพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนไทยพบว่าพฤติกรรมเนือยนิ่งต่างๆนะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยมีภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนถึงร้อยละ 30 เลยนะครับทั้งยังเป็นต้นเหตุนะของ4โรคเรื้อรังนี้นะฟังดีๆนะครับเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจขาดเลือดแล้วก็มะเร็งนะครับรวมกันเนี่ยถึงร้อยละ 25 เลยนะครับอ้าวคราวนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายซึมซับพฤติกรรมเนือยนิ่งจนเป็นโรคนะโดยเฉพาะโรคอ้วนลงพุงองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ WHO เนี่ยจึงมีคำแนะนำว่าเราควรมีกิจกรรมทางกายระดับปานกลางอย่างน้อยสัปดาห์ละ 150-300 นาทีนะครับก็นับรวมถึงการขยับตัวนะตอนทำงานการเดินเล่นในสวนหรือการเดินทางไปตามที่ต่างๆนะโดยการเดินนะหรือการมีกิจกรรมทางกายอย่างหนักอย่างน้อยสัปดาห์ละ 75-150 นาทีเพื่อให้ผลดีต่อสุขภาพร่างกายและก็จิตใจนะโดยข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกเนี่ยระบุว่าการมีกิจกรรมทางกายสำหรับผู้ใหญ่ที่มีอายุตั้งแต่ 18-64 ปีจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคต่างๆเช่นหลอดเลือดหัวใจเอ่ยความดันโลหิตสูงเอ่ยมะเร็งเฉพาะจุดเบาหวานประเภท2นะครับแล้วก็โรคที่เกี่ยวกับสุขภาพจิตด้วยรวมถึงอาการวิตกกังวลและก็หดหู่นะครับจะลดลงไปนะครับทำให้การนอนหลับดีขึ้นด้วยที่สำคัญเลยอันนี้ทุกคนชอบมากอย่างช่วยลดความอ้วนได้อีกด้วยนะครับ ได้ฟังแบบนี้แล้วก็ลองเช็คตัวเองกันหน่อยนะว่าวันนี้ work from home ทำงานที่บ้านหรือวันหยุดนั่งดูซีรีส์นานเกินไปหรือเปล่า ลุกขึ้นมานะฮะลุกขึ้นมาขยับนะครับจะให้ดีขยับทุกชั่วโมงไปเลยทำงานก็ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายเดินไปกรอกน้ำนะฮะนั่งอยู่บ้านก็ลุกขึ้นมาดูดฝุ่นถูห้องทำอย่างนี้ทุกชั่วโมงก็จะช่วยเพิ่มการขยับได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมภัคพงศ์วิเศษศิลป์เป็นนักวิทยาศาสตร์กีฬา สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่กำลังทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน วันนี้เนี่ยผมอยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาเพิ่มกิจกรรมทางกาย ลดพฤติกรรมเนือยนิ่ง สร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 ด้วยกิจกรรมเต้นจังหวะไทยจังหวะหัวใจ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมทางกาย เต้นจังหวะไทยจังหวะหัวใจ สนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสส.วันนี้นะครับเราต้องทำงานอยู่ที่บ้าน หยุดรับเชื้อ หยุดแพร่เชื้อ ออกไปไหนจะทำอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดังนั้นเราต้องทำร่างกายเราเนี่ยให้แข็งแรงด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ การเพิ่มการมีกิจกรรมทางกาย คุ้นไหมครับกับคำว่ากิจกรรมทางกาย คนที่เคยออกกำลังกายคงจะเคยได้ยินคำนี้กันมาบ้าง ซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสสส.ได้มีการส่งเสริมให้ทุกคนรู้จักกับคำว่ากิจกรรมทางกาย รู้ไหมครับว่าเพียงแค่เราเปลี่ยนจากการนั่งเนี่ยขึ้นมาเป็นการยืนเนี่ยก็เป็นการเพิ่มกิจกรรมทางกายได้ง่ายๆแล้วนะครับ กิจกรรมทางกายที่เป็นแบบเบาเนี่ยเช่น การเดิน การทำงานบ้านเบาๆ เช่นการเช็ดกระจก การเช็ดพื้นธรรมดาที่ไม่ได้เหนื่อยมากจนเกินไปนะครับ ส่วนกิจกรรมที่เป็นปานกลางแล้วก็หนักเนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหนื่อย อย่างเช่นการถูบ้าน การทำสวน การยกของที่มันหนักมากๆ อันนี้จะเป็นกิจกรรมทางกายที่เป็นระดับปานกลางแล้วก็หนัก กิจกรรมทางกายที่หนักขึ้นเนี่ยจะรวมไปถึงการออกกำลังกายที่เข้มข้น อย่างเช่นการวิ่งเร็ว การปั่นจักรยาน การเล่นเวทเทรนนิ่งด้วยนะครับ เรามาลองเช็คกันดูนะครับว่าใน 1 วันเนี่ยเรามีกิจกรรมทางกายนิ่ง เบา ปานกลางหรือหนัก จำนวนมากน้อยแค่ไหนนะครับ แน่นอนว่าการที่เรามีกิจกรรมเนือยนิ่งมากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพของเราอย่างที่เราได้พูดกันมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเราต้องพยายามเพิ่มกิจกรรมทางกายของเราให้มันมากขึ้น แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าการมีกิจกรรมทางกายของเราเนี่ยไม่ว่าทำกิจกรรมอะไรเนี่ยความหนักมันอยู่ในระดับไหนแล้วก็เพียงพอหรือยังนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีวิธีที่ง่ายๆมากๆที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถมาประเมินได้ว่ากิจกรรมที่เราทำเนี่ยอยู่ในระดับเบาปานกลางหรือว่าหนักเราสามารถวัดความหนักของกิจกรรมทางกายได้ง่ายๆนะครับ โดยวิธีแรกนะครับก็คือการวัดชีพจร วัดอัตราการเต้นของหัวใจเรา ถ้าอัตราการเต้นของหัวใจเราเนี่ยมากขึ้น ก็แสดงว่าเรามีกิจกรรมทางกายที่มีความหนักมากขึ้นด้วยนะครับ วิธีนี้เราก็เริ่มจากการที่เราใช้นิ้วมือเนี่ยนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ เราจะไม่ใช้นิ้วโป้ง เพราะว่านิ้วโป้งเนี่ยก็จะมีชีพจรด้วย มันจะทำให้การจับของเราเนี่ยมันไม่แม่นยำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาบลงไปบนบริเวณ ข้อมือนะครับของตัวเองนะครับข้อมือก็จะเป็นฝั่งนิ้วโป้งนะครับไม่ใช่ฝั่งนิ้วก้อยอย่างนี้นะครับทาบลงไปตรงข้อมือตรงนี้กดดูนะครับกดเบาๆเราก็จะรู้สึกว่าหัวใจเราเต้นหรือว่าถ้าใครจับตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับก็สามารถจิ้มตรงคอก็ได้ตรงนี้นะครับ แต่เวลาจิ้มตรงนี้เนี่ยต้องไม่พูดนะครับถ้าพูดแล้วเราจะไม่ได้รู้สึกว่าหัวใจเราเต้นนะครับเราก็ดูว่าเต้นกี่ครั้งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองจับไปพร้อมๆกันดูนะครับเราจะจับที่30วินาทีนะครับแล้วก็ดูว่าหัวใจเราเต้นกี่ครั้งเมื่อได้ค่าที่ได้มาเราจะคูณ2นะครับก็จะได้อัตราการเต้นหัวใจต่อ1นาทีนะครับโอเคเพราะฉะนั้นลองคำหาดูนะครับถ้าเจอแล้วเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเดี๋ยวเราจับไปพร้อมกันเลยนะครับ3 2 1ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ได้กี่ครั้งครับเมื่อได้ค่าที่มาอย่างผมเนี่ยจับได้35ครั้งก็แสดงว่าต้องเอาคูณ2นะครับก็คือหัวใจเต้นเนี่ย70ครั้งต่อนาทีอันนี้ก็คืออยู่ในขนาดพักหมายถึงว่าถ้าเราอยู่ในพฤติกรรมที่เป็นเบาหรือว่าเนือยนิ่งเนี่ยมันก็อัตราการเต้นหัวใจก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มความหนักของกิจกรรมทางกายเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ต้องทำกิจกรรมอะไรก็ได้นะครับที่ทำให้อัตราการเต้นหัวใจเราเพิ่มปกติเนี่ย70ครั้งต่อนาทีก็เพิ่มเป็นประมาณ100 120 ครั้งต่อนาทีแต่ถ้าสมมติเป็นหนักเลยเนี่ยก็คืออาจจะประมาณ150 ครั้งต่อนาทีอันนี้เราก็สามารถแยกได้ง่ายๆนะครับว่ากิจกรรมที่เราทำอยู่เนี่ยมันเป็นเบาเป็นปานกลางหรือว่าเป็นหนัก แต่หลายๆคนอาจจะเห็นว่าวิธีนี้อาจจะค่อนข้างลำบากตรงที่ว่าเวลาเราทำอย่างเช่นเราไปเดินช้อปปิ้งเราไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะมาวัดชีพจรได้ตลอดเวลาถูกไหมครับมันค่อนข้างยากแต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งเนี่ยที่ง่ายกว่านี้อีกนะครับก็คือวิธีการที่เรียกว่า talk test ก็คือวัดจากการพูดคุยก็ได้วัดจากการร้องเพลงก็ได้วันนี้เนี่ยผมมีรูปแบบง่ายทุกคนพอเข้าใจว่าสามารถวัดได้โดยการนับตัวเลขเท่านั้นเองนะครับโดยเรานับตัวเลขเนี่ยเป็นตัวเลขชุด 1111 นะครับจนไปเรื่อยๆจนถึง 1120 เราลองท่องกันดูก่อนกันนะครับเพื่อความคุ้นปากคือเราจะนับตัวเลขต่อกันไปเรื่อยๆถ้าอย่างผมเนี่ยตอนนี้อยู่ในพูดธรรมดาก็สามารถนับเลขติดต่อกันได้อย่างเช่น 1111 1112 1113 1114 1115 1116 1117 1118 1119 1120 สังเกตว่าก็สามารถนับเลขต่อเนื่องได้เลยโดยที่ไม่มีการตะกุกตะกักนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราทำกิจกรรมที่มีความหนักขึ้นอย่างเช่นเราไปวิ่งจ็อกกิ้งแล้วเรามานับเลขเราก็อาจจะนับ 1111 1112 1113 แล้วเราก็อาจจะต้องหายใจ หายใจเข้าแล้วค่อยนับต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถนับต่อเนื่องได้นะครับแต่ถ้าเป็นกิจกรรมที่หนักมากๆนะครับมันก็จะไม่สามารถนับเลขได้เลยอาจจะนับได้แค่ 1,100 แล้วก็ต้องหายใจเข้าหายใจออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆเลยครับถ้าเรามีกิจกรรมทางกายที่หนักขึ้นร่างกายเราจะต้องการออกซิเจนเข้าไปมากขึ้นนะครับเพื่อไปเผาผลาญพลังงานต่างๆเนี่ยทำให้การพูดคุยการร้องเพลงการท่องชุดตัวเลขจากนี้เนี่ยมันไม่ต่อเนื่องดังนั้นแล้ววิธีการนี้เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายสำหรับการนำไปใช้ครับผมทุกๆคนคงพอจะเข้าใจความหนักของกิจกรรมทางกายแล้วนะครับแต่มีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับที่จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีนะครับสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ยก็คือประเภทของกิจกรรมทางกายประเภทของกิจกรรมทางกายเนี่ยก็แบ่งออกเป็นอีก3ประเภทนะครับเพื่อที่เราจะสุขภาพดีเนี่ยต้องออกให้ครบทั้ง3ประเภทแบบแรกเนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่เน้นในเรื่องของหัวใจนะครับทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตหรือที่เรียกว่า cardio นะครับทำให้หัวใจแล้วก็ระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมีความแข็งแรงคงทนออกแรงได้ดีมากขึ้นอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการยืดเหยียดข้อต่อนะครับกล้ามเนื้อต่างๆอันนี้จะทำให้กล้ามเนื้อข้อต่อเนี่ยเคลื่อนไหวได้ดียืดหยุ่นมากขึ้นนะครับเราต้องทำให้ครบทั้ง3ประเภทแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองนะครับลองทำมากขึ้นเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะครับอันนี้ใช้เวลาไม่นานครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับกิจกรรมทางกายหมู่แรกนะครับคือ cardio เราจะมาลองทำไปพร้อมกันนะครับกับท่าแรกง่ายๆเลยครับก็จะเป็นท่ากระโดดตบครับเดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกัน10ครั้งนะครับแต่เดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่าแต่ละท่าเนี่ยทำยังไงนะครับกระโดดตบง่ายมากเลยครับเรายืนตรงธรรมดาแล้วเราก็กระโดดแยกขามือตบด้านบนนะครับเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็กลับเข้ามาปกติ สำหรับใครที่มีปัญหาหัวเข่านะครับเจ็บเข่าเนี่ยเราจะใช้การแท็บก็ได้ก็คือแท็บเท้าไปแล้วก็แตะอย่างนี้แล้วก็ลงมาแท็บเท้าไปแตะแล้วก็ลงมานะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะครับ10ครั้งนะครับโอเคพร้อมเต็มตัว3 2 1ไปครับ2ครับ3 4 5 6 7 8 9 10เป็นยังไงบ้างครับแค่10ครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกเลยว่าร่างกายเราเนี่ยร้อนมากขึ้นรู้สึกว่าการมีกิจกรรมทางกายที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเรารู้สึกสดชื่นมากขึ้นด้วยนะครับแต่ว่าทำแค่10ครั้งเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับต้องมีระยะเวลาต่อเนื่องสักนิดนึงดังนั้นเรามาทำกันอีกนิดนึงนะครับนะสำหรับ ประเภทที่1ครับ cardio นะครับเราจะใช้การย่ำเท้าด้วยลองย่ำเท้าแกว่งแขนนะครับอย่างนี้เลย ดีครับ มาครับ10ครั้งนะครับเหมือนกันไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คราวนี้อยากให้ทุกคนได้ลองแบบหนักขึ้นอีกสักนิดนึงครับเราจะลองวิ่งจ็อกกิ้งอยู่กับที่อาจจะให้เร็วนิดนึงนะครับอันนี้ขอ10วิแล้วกันนะครับโอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวผมนับ1ถึง10ให้นะครับทุกคนพยายามวิ่งอยู่กับที่เนี่ยให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับซอยขาซอยแขนนะครับพร้อม3 2 1ไปครับ ซอยมา 2 3 4 5 6 7 8 9อีกนิดนึง1 9แล้วก็10ครับ โอเคเป็นไงครับเรารู้สึกหัวใจเราเต้นเร็วขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นการออกกำลังกายหมู่ที่1นะครับก็คือหมู่หัวใจของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ หมู่ที่2นะครับก็คืออย่างที่บอกหมู่กล้ามเนื้อนะครับหมู่ที่2เนี่ยเราต้องรู้สึกว่ากล้ามเนื้อเราทำงานมากขึ้นนะครับทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงถามว่ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงไปทำไมครับ ก็แข็งแรงเพื่อที่จะให้เราทำกิจกรรมต่างๆได้ดีขึ้นอย่างเช่น พอกล้ามเนื้อแข็งแรงเรายกของได้ดีขึ้นไหมครับยกของได้หนักขึ้นเราไปช้อปปิ้งจ่ายตลาดเนี่ยเราก็สามารถถือของได้หนักขึ้นหรือว่าเหตุการณ์ง่ายๆที่เราจะเห็นได้ชัดเลยก็คืออย่างเช่นมีรถมาจอดขวางเนี่ยเราสามารถออกแรงดันรถไปข้างหน้าได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีกล้ามเนื้อแข็งแรงก็ช่วยให้เราทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับท่าแรกนะครับเราจะทำท่าที่เรียกว่าท่าสควอตนะครับท่านี้เนี่ยเราเริ่มจากยืนตรงนะครับ ยืนตรงให้เท้าทั้งสองข้างเนี่ยกว้างประมาณช่วงหัวไหล่ ของเราเองครับปลายเท้าชี้ออกไปด้านหน้านะครับหรือว่าบิดออกด้านข้างได้เล็กน้อยนะครับประมาณ15องศาแต่ว่าจะไม่หุบเข้าด้านในแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมือทั้งสองข้างเนี่ยให้เหยียดออกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับช่วยในการทรงตัวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะดันก้นไปด้านหลังพร้อมกับงอเข่าลงแบบนี้เลย แล้วก็ยืนขึ้น สิ่งสำคัญคือเราต้องออกแรงดันสะโพกพับตัวนะครับพับตัวพับตัวงอเข่าลงมานะครับเวลาทำเนี่ยหลังตรงนะครับหลังตรงไม่ใช่ตั้งตรงแต่ว่าคืออยู่ในแนวตรงโน้มมาด้านหน้านะครับแล้วก็ไม่โก่งหลังแบบนี้นะครับแล้วก็ยืนขึ้น โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำพร้อมๆกันลองดูนะครับให้กล้ามเนื้อเราได้ออกแรงได้ทำงานนะครับ10 ครั้งเท่านั้นเองนะครับโอเคพร้อม เต็มตัว3ตั้งมือมาครับ2 1 ไป้าย1 2ดีครับ3 4 5 6 7ใกล้แล้ว8 9ขออีกทีครับ โอเคเยี่ยมมากๆครับรู้สึกกล้ามเนื้อเป็นไงครับตึงหรือยัง เวลาทำเนี่ยก็แนะนำว่าทุกครั้งที่เราทำเนี่ยให้เราออกแรงนับจำนวนครั้งไปด้วยนะครับเพราะว่าหลายๆคนเวลาบริหารกล้ามเนื้อเนี่ยเรามักจะชอบกลั้นหายใจนะครับโอเคเอาอีกสักท่าหนึ่งแล้วกันนะครับอีกสักท่าหนึ่งจะได้สัมผัสไปด้วยนะครับ ท่านี้ก็ไม่ได้ยากครับยืนตรงเหมือนเดิมอย่างนี้นะครับแยกเท้านิดนึงเพื่อการทรงตัวนะครับเสร็จแล้วเอามือเนี่ยแตะข้างหูนะครับสองข้าง เราจะงอเข่าขึ้นมานะครับพร้อมเข่าซ้ายศอกขวาเนี่ยมาแตะกัน อย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บ นะเป็นการบริหารช่วงลำตัวนะครับโอเคเราจะทำ10 ครั้งเหมือนกันนะครับพร้อมแล้วนะครับมาทำไปพร้อมกันครับ3 2 1ไปครับ2ดีครับ4 5 6 7 8 9 10โอเคเยี่ยมมากๆเลยครับก็อันนี้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ2หมู่หมู่แรกทวนนิดนึงหมู่แรกคือ cardio นะครับหมู่หัวใจหมู่ที่2เนี่ยคือหมู่กล้ามเนื้อนะครับหมู่สุดท้ายคือหมู่ของการยืดเหยียดนะครับอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับก็เหมือนเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อถามว่ายืดเหยียดไปทำไมนะครับเราลองคิดดูง่ายๆว่าทั้งวันเนี่ยถ้าเรานั่งทำงาน หลายๆคนนั่งทำงาน นานๆทั้งวันเนี่ยกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันก็ตึงตัวมากๆถูกไหมครับมันทำให้เราเกิดออฟฟิศซินโดรมเกิดการบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องยืดกล้ามเนื้อในส่วนที่มันตึงนะครับไม่ว่าส่วนที่เราบริหารไปส่วนที่เราใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวแล้วก็ลดการตึงตัวการบาดเจ็บหลายๆคนที่ทำงานเนี่ยก็จะเมื่อยปวดนะครับอันนี้จะช่วยได้แน่นอนนะครับเราควรทำเป็นทุกๆวันนะครับ วิธีการเดี๋ยวเรามายืดกันง่ายๆนะครับถ้ายืดง่ายๆวันนี้ผมเตรียมให้ 2-3 ท่าครับง่ายแน่นอนเหมาะสำหรับคนที่ต้องทำงาน work from home แน่นอนนะครับเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ท่าแรกนะครับเป็นท่าง่ายๆนะครับหากให้ทุกคนเนี่ยยกแขนขวามาด้านหน้าแบบนี้นะครับอย่าตรงมาเลยพับเข้าหาตัวนะครับเราก็ใช้มืออีกข้างเนี่ยดันบริเวณข้อศอกนะครับ ยืดแบบนี้นะครับ ท่านี้ก็จะยืดบริเวณหัวไหล่นะครับ สำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆนะครับไหล่ติดนะครับก็บริหารได้เลยเวลาทำเนี่ยค้างไว้ประมาณ10วินาทีนะครับหายใจเข้าออกให้ปกตินะครับแล้วเราก็สลับข้างอีกข้างหนึ่งครับยกแขนซ้ายขึ้นมามือนะครับพับเข้ามานะครับดึงเข้ามานะครับเวลาทำเนี่ยไม่จำเป็นต้องบิดตัวอย่างนี้นะครับตัวตรงนะครับใช้การดึงเข้าหาตัวนะครับเท่านี้เองนะครับ ง่ายๆเลย ท่าที่2นะครับอันนี้ทำง่ายๆเหมือนเดิมนะครับโดยการที่เราจะยกมือขวาขึ้นด้านบนนะครับแล้วก็เอามือแตะไว้ด้านหลังนะครับนำมืออีกข้างเนี่ยดันข้อศอกไปด้านหลังครับค้างไว้นะครับ10วินาทีเหมือนเดิมนะครับโดยท่านี้เนี่ยจะยืดกล้ามเนื้อบริเวณต้นแขนด้านหลังครับแล้วก็ช่วงปีกนะครับตรงนี้นะครับสำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆก็เหมาะมากๆเลยนะครับค้างไว้10วินาทีครับ แล้วเราก็สลับข้างนะครับ เป็นข้างซ้ายครับแตะหลังเหมือนเดิมเอาอีกข้างหนึ่งดันมาครับ ดีครับ ทำแบบนี้เลยครับท่าสุดท้ายนะครับเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหวนะครับสำหรับคนที่นั่งทำงานนานๆครับไหล่เราจะห่อมาอย่างนี้นะครับท่านี้เนี่ยก็จะให้ทุกคนเนี่ยกางแขนออกมานะครับด้านหน้าอย่างนี้นะครับแล้วเราก็เอานิ้วโป้งตั้งขึ้นนะครับแล้วเราก็ไปด้านหลังครับเอาชี้ไปด้านหลังนี้ยืดให้สุดเลย แล้วก็อันนี้ไม่ต้องทำค้างไว้นะครับจะค้างไว้แค่นับ1 2แล้วก็กลับมาด้านหน้าคว่ำมือลง กางออกทำสัก10ครั้งเหมือนเดิมอย่างนี้ครับไปเรื่อยๆนะครับ ยืดห่อ ยืด ห่อ ยืดครับแค่นี้เองทำสลับไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็เวลาทำเสร็จเนี่ยจุดสำคัญนะครับเวลาเราบริหารไม่ว่าเป็นหมู่ไหนก็ตามถ้าหมู่แรกเนี่ยหมู่หัวใจนะครับหมู่ cardio เนี่ยเวลาทำเสร็จเราจะรู้สึกเหนื่อย เพราะมันแบบหัวใจทำงานเร็วมันก็จะเหนื่อยนะครับหมู่ที่2เนี่ยหมู่กล้ามเนื้อเวลาเราทำเสร็จเราจะรู้สึกเมื่อยใครที่เคยบริหารกล้ามเนื้อใครที่เคยเล่น weight training จะรู้สึกเลยว่าเวลาเราวันไหนบริหารเนี่ยมันจะรู้สึกไม่เมื่อยตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งอาจจะเมื่อยบ้างเล็กน้อยนะครับส่วนหมู่สุดท้ายนะครับหมู่ที่3เนี่ยการยืดเหยียดนะครับเวลาทำเนี่ยจะรู้สึกว่ามันตึงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีทั้งเหนื่อยมีทั้งเมื่อยมีทั้งตึงนะครับก็ถือว่าเราออกกำลังกายได้ครบทุกประเภทครับแล้วก็จะดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับ วันนี้เนี่ยผมมีกิจกรรมทางกายอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยแล้วก็มีความสนุกมากๆมาฝากทุกๆคนนะครับก็คือการเต้นนั่นเองนะครับการเต้นเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะครับไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของระบบหัวใจที่เราทำให้แข็งแรงขึ้นเพราะว่าการที่เราขยับร่างกายเนี่ยหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นการเต้นเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการเคลื่อนไหวพื้นฐานเพราะว่าการเต้นจะมีการขยับเท้าไปในหลายทิศทางทำให้การเดินมีประสิทธิภาพมากขึ้นการเต้นยังช่วยให้เราเนี่ยคลายเครียดอีกด้วยนะครับเพราะว่าเสียงดนตรีมันทำให้เรารู้สึกสนุกไปกับการเต้นเห็นไหมครับว่าการเต้นเนี่ยมีประโยชน์หลากหลายจริงๆนะครับดังนั้นก็อย่ารอช้ากันเลยครับอยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยลุกขึ้นมาเต้นกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเต้นจังหวะไทยจังหวะหัวใจหลายๆคนเนี่ยอาจจะทำได้รู้สึกว่าง่ายบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายากนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่ายากเนี่ยเพราะว่าเราอาจจะไม่เคยเต้นมาก่อนและเราสามารถนำการเต้นเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการออกกำลังกายของเราเองได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราแค่ฝึกซ้อมไปเรื่อยเราก็จะทำได้ง่ายขึ้นแต่ว่าสำหรับใครที่รู้สึกว่าง่ายจนเกินไปเนี่ยเราก็สามารถเร่งจังหวะหรือว่าทำซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับโดยที่เราจะเริ่มทำที่บ้านหรือว่าทำที่ทำงานก็ได้หรือว่าถ้าใครดูอยู่หน้าจอเนี่ยลองทำอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับสิ่งสำคัญคือเริ่มเท่าที่เริ่มได้ไม่หักโหมจนเกินไปหาสูตรที่เหมาะสมกับตัวเองจะดีที่สุดครับสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราอย่าลืมมีกิจกรรมทางกายให้เพียงพอด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ